สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท สรุปข่าวประจำสัปดาห์ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นางสาวเกษรเกิดล้ำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท มอบหมายให้นางสาวสายฝนบัววัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวสุวรรณาเปียโชติ นักวิชาการแรงงาน และนายเจตรินบุญเสริม นักวิชาการแรงงาน ตรวจความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน และส่งเสริมให้นายจ้างจัดให้มีมาตรการเฝ้าระวังการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 2 แห่ง และได้มอบหมายให้นางเรณุกาแจ่มแจ้ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางณัฐนิชาภพร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าตรวจคุ้มครองแรงงาน ณ บจก.ธนไพศาลก่อสร้าง ผู้รับเหมาชั้นต้นและผู้รับเหมาช่วง 6 ราย มีลูกจ้างจำนวน 32 คน ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างที่สำนักงานอัยการจังหวัดชัยนาท ในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท มอบหมายให้นางเรณุกาแจ่มแจ้ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางณัฐนิชาภพร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสุชาดาเงินอยู่ เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าสุ่มตรวจปัสสาวะเพื่อค้นหาสารเสพติดในร่างกายลูกจ้าง ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลประจำอำเภอ และปกครองอำเภอหันคา เพื่อติดตามการจัดทำมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ หรือมยส ที่ผ่านการประเมินเมื่อปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 และในเวลา 13 นาฬิกาจุด00 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ได้มอบหมายให้นางณัฐนิชาภพร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดระดับจังหวัด หรือโต๊ะข่าว ครั้งที่ 10/2564 และในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ได้มอบหมายให้นางเรณุกาแจ่มแจ้ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยนางณัฐนิชาภพร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวณัฐฐาธรรมศักดิ์ชัย นักวิชาการแรงงาน เข้าสุ่มตรวจปัสสาวะเพื่อค้นหาสารเสพติดในร่างกายลูกจ้าง ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลประจำอำเภอ และปกครองอำเภอหันคา เพื่อติดตามการจัดทำมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ หรือมยส ที่ผ่านการประเมิน เมื่อปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท มอบหมายให้นางเรณุกาแจ่มแจ้ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ และการใช้จ่ายภาครัฐของส่วนราชการในจังหวัดชัยนาท ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานการประชุม และในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ได้มอบหมายให้นางสาวสายฝนบัววัฒน์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุวรรณาเปียโชตินักวิชาการแรงงาน เข้าสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงขั้นต้น และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ บริษัทโตโยต้าชัยนาท 2015 จำกัด มีลูกจ้างทั้งหมด 83 คน โดยนายจ้างได้ดำเนินการให้ลูกจ้างฝึกซ้อมอพยพหนีไฟครบถ้วนทุกคน และได้ให้ลูกจ้างร่วมฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นจำนวน 40 คน ผลการฝึกซ้อมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 ในจังหวัดชัยนาท พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 12 ราย เป็นผู้ติดเชื้อภายในจังหวัด 11 ราย และเป็นผู้เดินทางสัมผัสเสี่ยงสูงจำนวน 1 ราย